กบาลอะไรมึงคะ กูไม่ได้เอาแตดกูไปแปะติดหน้าผากพ่อมึง ถ้ากูจะเอาแตดติดโซฟาของกู หนักกบาลอะไรมึงคะ หรือตาชาญพ่อมึงเดือดร้อน ตาชาญมาเป็นโซฟาในบ้านกูตั้งแต่เมื่อไหร่ มึงถึงต้องบอกให้กูเอาแตดออกจากโซฟา โซฟาก็โซฟาของกู กูจะเอาแตดบี้ซะเมื่อไหร่ก็ได้ มันเรื่องของกู กูไม่ได้เอาแตดไปบี้บนหัวกระบาลพ่อมึงก็แล้วกัน กูจะไปไหน กูจะไม่ไปไหน กูไม่สนใจค่ะ มึงจะเรียกร้องอะไรเรื่องของมึง เรียกร้องไปเถอะ เพราะคนอย่างมึงมันไม่มีค่าในสายตากูเลยไอ้ไหล มานั่งวัดแค่ว่ามึงมาได้ไหมเมืองไทย มึงมาได้ไหมเมืองไทย กูมาได้กูมาไม่ได้หนักกระบาลพ่อมึงเหรอ ถ้ากูไม่ไปเมืองไทยพ่อมึงจะติดเตียงตายหรือยังไง กูถามหน่อย มึงถึงเรียกร้องให้กูต้องกลับไปเมืองไทยเนี่ย แม่มึงจะตายห่าใช่ไหมถ้ากูไม่กลับไปเมืองไทย ถ้าเป็นจริงบอกกูมา อียานมึงกลับมาเมืองไทยเหอะไม่งั้นพ่อแม่กูตายห่าติดเตียงตายแน่นอน มึงต้องกลับมานะ เดี๋ยวพ่อแม่กูตายห่า เออ กูจะยอมกลับไป คิดซะว่าทำบุญให้พวกมึง อ้อนวอนกูสิจ๊ะ อ้อนวอนกูสิจ๊ะให้หลายยานกลับมาเถอะยาน ยานกลับมานะ ไม่งั้นกูว่าพ่อแม่กูต้องตายห่าแน่ๆเลยอุ้ยเนี่ยนะมึงเอาแตดออกจากหน้าผากพ่อกูเหอะ อ้อนวอนสิจ๊ะ <laughs> ไอ้กระ